ครั้งเราไม่เข้าใจกันขาดความผูกพันฉันเธอ ฉันเป็นเช่นไรนะเออสิ่งใด ที่เธอข้องใจ บอกให้รู้สักหน่อยสักเล็กน้อยเป็นไรต้องมองใจเพราะใครเขาแกล้ง โปรดจงเผยความใน หัวใจเคลือบแคลงระแวงฉันด้วยเหตุใด ครั้นเรามาเข้าใจกันเกิดความผูกพันฉันเธอ ฉันเองจริงใจนะเออด้วยเธอก็คงซึ้งใจ สิ่งบาดหมางอารมณ์ที่ทับถมสวงในถูกทิ้งไปสิ้นคลายมองเศร้า สิ่งที่เหลือภายใน หัวใจแห่งเรา คือความรักเนาแนบครอง คล้องใจ ครั้นเรามาเข้าใจกันเกิดความผูกพันฉันเธอ ฉันเองจริงใจนะเออด้วยเธอก็คงซึ้งใจ สิ่งบาดหมางอารมณ์ที่ทับถมสวงในถูกทิ้งไปสิ้นคลายมองเศร้า สิ่งที่เหลือภายใน หัวใจแห่งเรา คือความรักเนาแนบครอง คล้องใจ
คุณนริศลาคะ คุณนริศลาสุริยรักษ์ยังอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
เชิญเข้าพบผู้จัดการได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณนริศราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขอเชิญนั่งครับ ตามใบสมัครนี้นะ คุณอยากได้ตำแหน่งเลขานุการ คุณจบจากไหนครับ
ดิฉันเคยเรียนวิชาเลขานุการที่สหรัฐอเมริกาค่ะ แต่เรียนไม่จบ เรียนอยู่ประมาณสองปี
อืม งั้นภาษาคงดีครับ แล้วความสามารถพิเศษอย่างอื่นแล้วครับ
พิมพ์ดีดได้ทั้ง thai อังกฤษค่ะ
ขอโทษนะครับ แล้วคุณจะให้ใครเซ็นรับรองที่คุณจะเข้าทำงานนี้ครับ
ต้องมีด้วยเหรอคะ
นี่เป็นระเบียบของที่นี่นะครับ ถ้าคุณได้รับการเรียกตัวเข้าทำงาน คุณจะต้องเสียเงินค่าประกัน สองหมื่น บาทด้วยนะครับ คุณคิดว่าคุณพอจะทำตามกฎเกณฑ์ของเราได้ไหมครับ
เฮ้ยนิด
อ้าวป๊อ มาทำอะไรแถวนี้อ่ะ
มาธุระให้แม่แล้วนิดล่ะจะไปไหน
อืม ก็ยังคิดอยู่เหมือนกันนะ ว่าจะกลับบ้านหรือว่าไปไหนดี
งั้นขึ้นมาเลยเดี๋ยวไปส่งให้
อืม
นี่เรายังไม่อยากเชื่อนะนิด ว่านิดต้องการทำงานมากจนถึงต้องออกมาเดินสมัครงานแบบนี้
เชื่อหน้าโป๊ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ รู้ไหมว่างานสมัยเนี้ยหายากชะมัดเลย ยิ่งเราเรียนไม่จบกลับมานะ ทุกคนทำท่าเหมือนไม่อยากรับทั้งนั้นเลย
อืม
อืม อืมน่าทานจังเลย
เออ แล้วทำไมนะนิดต้องออกมาหางานทำด้วย
อืม ความจริงก็ไม่ใช่ว่าอยากจะหางานทำอย่างเดียวหรอกนะ
อืม
แต่อยากจะหนีให้พ้นจากบ้านด้วยซ้ำไป
มีปัญหาอะไรเหรอนิดเรายังจำได้เลยนะว่าสมัยก่อนเนี่ยนิดมีพี่ชายที่น่ารักมากอยู่คนหนึ่งแล้วตอนนี้เขาไปไหนไปละ
อืม พี่ณไม่อยู่หรอก ไปเมืองนอกอ่ะ และอีกนานด้วยกว่าจะกลับ พอคุณพ่อเสียโป๊ะก็รู้นี่ว่าเราต้องรีบกลับมาทั้งๆที่ยังเรียนไม่จบ แล้วพี่ณก็ไปต่างประเทศพอดี เราก็เลยต้อง อยู่กับพี่สะใภ้อะ
อ้าว แล้วเขาไม่ดีกับนิดบ้างเลยเหรอ
อืม ไม่รู้สินะ มันบอกไม่ถูกอะ ต้องไปพบด้วยตัวเองอะถึงจะรู้
นี่ฉันบอกแกกี่ครั้งกี่หนละว่าเวลามีแขกมาที่เนี่ยให้ทำอะไรมันว่องไวหน่อย นี่อะไรกันยังไม่เสร็จทั้งนั้นเลยเนี่ยไม่มีอะไรเสร็จสักอย่างหนึ่งเลยชักช้าไม่เข้าเรื่องเลยเสื่องเสื่องเสื่องเป็นวัวเป็นควายที่ไม่ได้ลงประตัก คอยดูนะถ้าแขกฉันมาถึงแล้วก็อะไรยังไม่เสร็จแล้วก็คอยดู
ก็หนูกำลังทำอยู่แล้วคุณก็เรียกหนูออกมาด่านี่คะ
ยังจะมาเถียงอีกนะสำลี ว่าทำเถียง จองหองพองขน นี่แกรู้ไหมว่าในบ้านนี้ใครเป็นใหญ่ฮะ ระวังตัวให้ดีๆนะถ้าขืนทำงานไม่ได้เรื่องแล้วก็ แกจะไม่มีที่อยู่ที่กิน อ๋อกลับมาก็ดีแล้วแม่นิดช่วยอบรมคนใช้ในบ้านนี้ซะบ้างนะ เลวซะจริงๆเลยเหมือนกันหมด
ปกติ ทุกคนในบ้านก็เป็นคนดีกันทุกคนนี่คะ ไม่ต้องอบรมหรอก เพียงแต่ เขารู้ว่าเขาควรจะดีกับคนที่ดีด้วย หรือว่าเลวกับคนที่เลวด้วยเท่านั้นน่ะ
ตายนี่แม่นิด แม่นิดว่าฉันเลวอย่างนั้นนะสิ อ๋อ อย่านึกนะว่าตัวเองน่ะเป็นน้องคุณณรงค์แล้วฉันจะทำอะไรไม่ได้ ขอโทษระวังตัวหล่อนไว้ดีๆเถอะฉันจะเฉดหัวทั้งนายทั้งบ่าวออกไปสักเมื่อไหร่ก็ได้
นางอ้วนมาแล้วค่ะ
อ่าจ้าจ้าไปลูก
เอ๊ะนี่เขามีงานอะไรเหรอสำลี
วันเกิดคุณอ้วนหลานคุณลัคนาค่ะเขาพากันมาเลี้ยงที่เนี่ย เออคุณนิทานอะไรมาหรือยังคะหิวหรือเปล่า
ไม่ต้องแล้วจ้ะสำลีรีบไปทำงานเถอะนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะมาอาละวาดเราอีก
ค่ะ
อืม
อ่ะลูกอ้วนนี่
อืม
ทานเยอะๆนะลูก ป้ารักนะก็อุตส่าห์จัดงานวันเกิดให้ลูกนะเนี่ยของอร่อยๆทั้งนั้นเลย
ลูกอ้อจ๋าลูกลูกทานสิจ๊ะทานเป็นเพื่อนน้อง นะลูกนะ นี่นี่นี่เธอนี่เอาเอาเอาเนี่ยไส้กรอกให้หลานหน่อย
เอาลูกอ่ะ
อืม
คุณรัฐ เอ๊ะ น้องสาวสามีของคุณน่ะ คนสวยน่ะ ไปไหนซะล่ะ ไม่เห็นหน้าเลย
โอ้ยดีแล้วล่ะค่ะที่ไม่ลงมาฉันไม่อยากจะปะคลมด้วยหรอกค่ะ
แหมหมั่นไส้ อยากเห็นหน้ามากนะเหรอคะ
แม่นะ ไม่เอานะ ไอ้เรานะมันแก่ๆแล้ว ทำไมจะต้องพูดเรื่องอย่างนี้ล่ะ อายหลานหลานมัน
อืมไม่ต้องมาพูดดีหรอกพี่ล้ำ ผู้ชายเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยเห็นเด็กหน้าตาดีๆแล้วเป็นไม่ได้เชียว
ไม่ละหน้าแมวหน้าแหม
อืม
ดีไม่สั่ง
ทำไมเหรอคะพี่รักไม่น้องสาวสามีพี่อะแผลงฤทธิ์อะไรเหรอคะ
โอ้ยก็ตามเคยนั่นแหละเยาวันเอ้ยนี่จะพูดจะว่าอะไรได้ที่ไหนกันไม่เถียงคำให้ตกฟากเลย
อ๋อ
นี่แหละนะที่เขาพูดกันว่าหอกข้างแคร่เนี่ย พี่เพิ่งเห็นและได้กับตัวของพี่จริงๆเลยเนี่ย
อืมเข้าใจละ
จะยากอะไรคะ ตอนนี้บ้านก็เป็นของคุณณรงค์กับคุณรักอยู่แล้ว ไม่อยากให้อยู่ ก็ฉีดหัวออกไปแล้วก็สิ้นเรื่อง
อืมมันไม่ได้นะสิคะติดอยู่ที่คุณณคนเดียวเท่านั้นเองเขารักน้องสาวเขามาก
โอ้ รักน้อง
อืม
รักมากกว่าเมียเหรอคะ
เข้าใจจ้ะ
เห็นสำลีบอกว่าคุณนิดกลับมาแล้ว นมกลัวจะหิวก็เลยจัดของว่างมาให้
อ๋อเยอะแยะเลยนะจ๊ะเนี่ย
ค่ะ โอ้
อืม
คุณนิด ทำไมไม่ลงไปทานข้างล่างล่ะคะ
อืม พี่รักเขาคงตั้งใจเลี้ยงเฉพาะญาติพี่น้องเขามั้งจ๊ะนม เพราะ ไม่เห็นเขาบอกเลยนิดเนี่ย
คุณรัตอาจจะลืมก็ได้ค่ะ
ก็อาจเป็นไปได้นะจ๊ะ เพราะที่จริง นิดก็ไม่มีความสำคัญอะไรนี่
คุณนิด ทานสิคะ
จ้ะ
เออ คุณนิดไปไหนคะ ตั้งแต่เช้าอ่ะ
ไปสมัครงานมาจะนม แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ
แต่คุณนาเธอสั่งไว้ไม่ใช่หรือคะว่าคุณนิดน่ะอย่าเพิ่งไปทำงานจนกว่าคุณนาจะกลับ
อืม จ้ะ พี่ณเขาสั่งไว้ก็เพราะว่าเขาเป็นห่วงนิด อืม แต่ นิดไม่สบายใจเลยนะจ๊ะนม ที่จะให้นั่งอยู่เฉยๆ เหมือนกาฝากเกาะเขากินไปวันๆอย่างเงี้ย
คุณนิดพูดอย่างกับว่าบ้านนี้น่ะเป็นบ้านของคนอื่น
นิดอาจจะไม่คิดนะจ๊ะ ถ้าเกิดพี่รักเขาไม่เปลี่ยนไปถึงขนาดเนี้ย เมื่อก่อนตอนที่เขาเข้ามาเป็นสะใภ้ใหม่ๆ เขาดีกับนิดมากเลยจ้ะนม แล้ว หลังจากที่ คุณพ่อคุณแม่เสีย บ้านนี้ก็เป็นของพี่ณ เขาก็ไม่เหมือนเดิม
ใจเย็นๆเถอะค่ะคุณนิด ถึงยังไงยังไงน่ะคุณก็ต้องนึกถึงคุณณไว้บ้างนะคะ
ก็เพราะว่า นิดน่ะรัก แล้วก็คิดถึงพี่ณอาศิจนม นิดถึงไม่อยากอยู่ให้พี่ณต้องลำบากใจ ว่านั่นก็เมียนี่ก็น้อง นิดถึงได้ไป อะไรๆมันคงจะดีขึ้น